เรื่อง มหาสมุทรสุดหัวใจ บทที่เจ็ด นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ในหอพักลาโรซ่ารวมแล้วเกือบสองร้อยคน พากันมารวมตัวที่ห้องคอมมอนรูมของหอพักที่ชั้นหนึ่ง หลายคนยังอยู่ในอาการตื่นตระหนก และกำลังยืนจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็มีนักศึกษาอยู่จำนวนไม่น้อยที่ยังมีสติ แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่รัดกุม และสะพายกระเป๋าเป้มาพร้อมที่จะช่วยเหลืองานของมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ อย่าพูดคุยกัน และตั้งใจฟังให้ดี ว่าถึงแม้ประกาศจากคณะนิเทศศาสตร์จะดูเหมือนไม่มีอะไรร้ายแรง แต่เวลานี้มีชาวบ้านที่กำลังบาดเจ็บและหนีตายเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยไม่น้อย และที่ประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่หอพักเรียบร้อยแล้ว ให้อยู่แต่ในหอพักเท่านั้น ยกเว้นคนที่มีความประสงค์จะช่วยงานมหาวิทยาลัย หลังจากรายงานตัวแล้วให้ไปรวมตัวกันที่หอกลาง จะมีทหารมาพาไปที่คณะแพทย์ พอคุณซันดราหัวหน้าหอพักพูดจบ เสียงนักศึกษาชาวหอพักก็เซ็งแซ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลายคนพากันส่ายหน้าว่า ถ้าถึงกับต้องมีทหารมาอารักขาแบบนี้ ก็อันตรายเกินกว่าจะกล้าขันอาสาไปช่วยงานที่คณะแพทย์ได้ โบนิตา จริงๆเธออยู่ที่หอก็ได้นะ มันเสี่ยงเกินไปสำหรับเธอแล้วล่ะ จัสมินนึกขึ้นได้ว่าเพื่อนของเธอเป็นชาวต่างชาติ หากเกิดอะไรขึ้นมาอาจส่งผลกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ ที่เธอยังไปได้ ทำไมฉันจะไปไม่ได้ อย่าลืมสิว่าฉันเป็นลูกทหารนะ ประโยคหลังนี้กัญญาวีพูดเป็นภาษาไทย นั่นแหละยิ่งน่าเป็นห่วง ถ้าเธอเป็นอะไรไป พ่อกับพี่ชายของเธอคงเอาปืนใหญ่มาถล่มเอาปาแน่ อีกอย่างฉันก็ไม่รู้ข้างนอกจะอันตรายแค่ไหน ถ้ามันอันตรายมาก เขาคงไม่ขอให้นักศึกษาไปเป็นอาสาสมัครหรอก เราอยู่กันกลางมหาวิทยาลัย เขาปะทะกันข้างนอกไม่ใช่เหรอ กัญญาวีไม่ใช่คนขี้ขลาด เธอเป็นลูกทหาร เธอรู้ดีว่าถ้าได้อยู่ท่ามกลางทหารหาญ เธอจะต้องปลอดภัย ใบหน้าของจัสมินเครียดขึง รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนรักต่างแดนคนนี้ยิ่งกว่าความปลอดภัยของตัวเอง แต่ฉันก็เป็นห่วงอยู่ดี ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าที่หอพักนี้จะปลอดภัยกว่าที่อื่น ให้ฉันไปกับเธอทุกที่ไม่ดีกว่าเหรอ เธอจะได้แน่ใจยังไงล่ะว่าฉันปลอดภัย อีกอย่างฉันก็ไม่รู้จักใครที่นี่ ได้อยู่กับจัสมินฉันรู้สึกอุ่นใจมากกว่า จัสมินเริ่มลังเล เพราะมันก็จริงอย่างที่กัญญาวีว่า งั้นก็ได้ หลังจากที่รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่หอพักเรียบร้อย อาสาสมัครจากหอพักลาโรซาก็พากันเดินลัดผ่านสวนดอกไม้ไปยังที่ทำการหอพักนักศึกษา หรือที่เรียกย่อๆว่าหอกลาง เพื่อรวมตัวกับอาสาสมัครจากหอพักอื่นๆ และเมื่อเดินเข้าไปในโถงใหญ่กลางตึก กัญญาวีและจัสมินก็พบว่ามีอาสาสมัครราวๆยี่สิบคนยืนรออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นทุกคนก็ได้รับแจกสายห้อยคอสำหรับใส่บัตรประจำตัว ซึ่งส่วนมากจะเป็นบัตรนักศึกษา ยกเว้นก็แต่กัญญาวีที่เป็นบัตรสำหรับอาจารย์จ้างพิเศษ นอกจากนี้ก็ยังได้ปลอกแขนสีขาว มีตากางเขนแดง หรือ Red Cross อันเป็นสัญลักษณ์ของกาชาด เพื่อให้ทุกคนในรั้วมหาวิทยาลัยรวมถึงบรรดาผู้ก่อการร้าย ที่อาจจะบุกเข้ามาได้ทราบว่านักศึกษาเหล่านี้ได้เสียสละตนช่วยงานของคณะแพทย์ และงดเว้นที่จะทำอันตรายใดๆตามจารีตสากล ทีแรกคิดว่าจะมีอาสาสมัครเยอะกว่านี้ ปกติชาวอัมปาไม่ใช่คนขี้ขลาด แม้จะเป็นผู้หญิงก็ตามที จัสมินบอกด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล บางทีนักศึกษาคนอื่นๆ อาจจะล่วงรู้ข่าววงในมาจากทางครอบครัวถึงความรุนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงไม่กล้ารับอาสางานนี้ หรือไม่บางคนอาจจะสนับสนุนการต่อต้านราชวงศ์ก็เป็นได้ ที่หอชายอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ หรือบางทีเด็กหอในอาจไปติดอยู่ตามห้องสมุดหรือตามตึกคณะต่างๆ แล้วก็พากันไปรายงานตัวที่ตึกอธิการบดี เหมือนกับเอมม่าไง ฉันไม่เห็นเอมม่าลงมารายงานตัวเลย กัญญาวีตั้งข้อสังเกต จริงด้วยแฮะ แต่ถึงยายนั่นจะอยู่ที่หอ บางทีหล่อนอาจจะขี้ขลาดจนไม่กล้าลงมาข้างล่างเลยก็ได้ เรื่องเป็นอาสาสมัครน่ะ อย่าหวังไปเลย จัสมินย่นจมูก นักศึกษาทุกคนโปรดทราบ งานนี้เป็นงานที่เสี่ยงอันตราย ทุกคนสามารถถอนตัวได้ทุกเมื่อ แต่ขอให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ทหารให้พามาส่งที่หอพัก และอย่าออกจากตึกคณะแพทย์โดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นทั้งเจ้าหน้าที่หอพักและเจ้าหน้าที่ทหารอาจจะต้องวุ่นวายกับการตามหาตัวพวกคุณก็เป็นได้ เสียงพูดคุยของอาสาสมัครชาวหอพักเงียบลงในทันที ความจริงจังและความน่ากลัวของสถานการณ์ความไม่สงบในมหาวิทยาลัยดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆอย่างที่คิด แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่คิดจะถอนตัว หัวใจของกัญญาวีเต้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ สองมือจับที่สายสะพายกระเป๋าเป้ บีบกระชับแน่นขึ้น แม้จะตื่นเต้นและตื่นกลัวอยู่ไม่น้อย แต่ลูกทหารอย่างเธอก็ไม่ใช่คนขี้ขลาด แม้ที่นี่จะไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอน แต่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะก็คือเพื่อนมนุษย์ คือผู้บริสุทธิ์ จะให้เธอนอนหลบภัยอยู่ที่หอเฉยๆ โดยไม่ทำประโยชน์อะไร เธอคงจะไม่กล้าพูดกับใครได้อีก ว่าเธอเป็นลูกของนายทหารแห่งกองทัพไทย คุณเบลิเซียจะเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่หอพัก ติดตามพวกคุณไปที่คณะแพทย์ คอยเช็คชื่อพวกคุณทุกสามชั่วโมง และคอยรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดกับนักศึกษาชาวหอพัก หากพวกคุณเจ็บไข้ไม่สบาย หรือต้องการความช่วยเหลือ ขอให้รีบแจ้งคุณเบลิเซียในทันที ขอให้ความดีคุ้มครองนักศึกษาทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัย หลังจากประธานหอพักนักศึกษากล่าวกับอาสาสมัครจบแล้ว คุณเบลิเซีย หญิงวัยสามสิบปลายๆ ก็รับหน้าที่ดูแลนักศึกษาชาวหอพักต่อไป เธอเดินนำหน้าแถว พาทุกคนไปที่ประตูทางเข้าอาณาเขตหอพักหญิง ซึ่งมีนายทหารแต่งชุดเครื่องแบบสีเขียวขี้ม้ายืนรออยู่ห้านาย กระผมร้อยเอก เอลาโน ได้รับคำสั่งจากกองทัพให้มาคุ้มกันนักศึกษา ซึ่งอาสามาช่วยงานของหน่วยแพทย์ จากเขตหอพักหญิงถึงคณะแพทย์ ซึ่งไม่ได้อยู่ในเขตเสี่ยงภัย และไม่มีการปะทะใดๆ ขอให้ทุกท่านอย่าหวั่นวิตก แต่ก็อย่าประมาท ขอให้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของหน่วยแพทย์ และกฎข้อบังคับของกองทัพอย่างเคร่งครัด ขอบคุณมากค่ะผู้กอง ดิฉันเบลิเซีย เป็นผู้ดูแลนักศึกษาอาสาของเรา หากมีเรื่องอะไรสามารถแจ้งมาที่ดิฉันได้ แล้วดิฉันจะประสานงานกับนักศึกษาให้เองค่ะ ขอบคุณเช่นกันครับ คุณเบลิเซีย เชิญทางนี้ครับ แถวของนักศึกษาจากเดิมที่แบ่งเป็นสองแถว แถวละสิบหกคน บัดนี้ต้องแปรแถวเป็นสี่แถว แถวละแปดคน เพื่อให้ขบวนนั้นสั้น และสะดวกต่อการอารักขาของทหารทั้งห้านาย กัญญาวีคอยลอบชำเลืองมองจัสมินที่เดินแถวอยู่ด้านข้าง เห็นเพื่อนรักมองตรงไปเบื้องหน้าด้วยแววตามุ่งมั่น ส่วนคุณเบลิเซียที่เดินนำหน้าขบวน คู่ไปกับผู้กองหนุ่มคนนั้น ก็ดูเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ไม่มีอาการตื่นกลัวหรือหวาดระแวงใดๆ ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักศึกษาทุกคน ว่าการเดินทางมาที่คณะแพทย์ รวมถึงการช่วยงานของหน่วยแพทย์ทหารนั้น จะปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ถนนเส้นหลักกลางมหาวิทยาลัยที่เคยครึกครื้นด้วยบรรดานักศึกษาและยวดยานพาหนะ เวลานี้กลับเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว จะมีก็แค่เพียงเสียงฝีเท้าของนักศึกษาชาวหอพัก จนเมื่อเข้าใกล้บริเวณคณะแพทย์ เสียงความวุ่นวายก็ค่อยๆดังขึ้นมาทีละน้อย ทั้งเสียงปะทะระหว่างทหารกับผู้ก่อการร้ายที่ดังมาจากทั้งหน้ามหาวิทยาลัย รวมถึงเสียงชุลมุนวุ่นวายบริเวณลานหน้าตึกคณะแพทย์ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บยังถูกส่งตัวมาไม่หมด ทางกองทัพกำลังเร่งหาตัวคนเจ็บ และลำเลียงมาที่หน่วยแพทย์นี้ ที่นี่มีแพทย์ทหารและคณบดีคณะแพทย์เป็นผู้บัญชาการ ผู้กองเอลาโนอธิบาย แล้วดิฉันกับเด็กๆ เอ่อ อาสาสมัครจากหอพักนักศึกษาต้องทำอย่างไรบ้าง น้ำเสียงของคุณเบลิเซียเริ่มมีการตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อย รบกวนคุณเบช่วยแบ่งอาสาสมัครเป็นสามกลุ่มสำหรับเป็นลูกมือแพทย์พยาบาล เป็นฝ่ายสวัสดิการคอยแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่ม และเป็นฝ่ายเบตเตอร์เลตสำหรับทำงานจิปาถะอื่นๆ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณเบลีเซียดูท่าทางเป็นคนคล่องแคล่วและใจร้อนพอสมควร พอได้รับคำสั่งปุ๊บ ก็หันหลังมาหานักศึกษาที่ยืนเรียงแถวอยู่ด้านหลัง ก่อนจะบอกให้นักศึกษาที่ยืนอยู่แถวที่สี่แตกแถวออก แล้วย้ายไปต่อหลังเพื่อนๆอีกสามแถว ก็ได้นักศึกษาสามกลุ่มตามต้องการภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แม้จะเสียดายนิดๆที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับจัสมิน แต่กัญญาวีก็ชอบวิธีการแบ่งกลุ่มแบบนี้ ไม่ต้องเสียเวลามามองหน้ากันไปมาว่าใครจะเข้ากลุ่มกับใคร อีกอย่างถ้าให้เพื่อนสนิทได้อยู่ด้วยกัน ก็อาจจะมัวแต่พูดคุย อาจทำให้เสียงานได้ โอ้ ขอบคุณมากครับคุณเบ รวดเร็วอย่างกับทหารที่ถูกฝึกวินัย ส่วนดิฉันจะเข้ากับกลุ่มเบตเตเลตจะยืนรอรับงานอยู่ที่หน้าตึกนี้แล้วกันนะคะ ส่วนเด็กสองกลุ่มแรกดิฉันขอฝากด้วยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เชิญนักศึกษาทางนี้ ผู้กองเอลาโนเหมือนจะอยากอธิบายอะไรให้ทุกคนฟังมากกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่าภาระงานจะไม่คอยท่า ทั้งทหารและชาวบ้านพากันเดินเข้าออกตึกแพทย์ไม่ขาดสาย แถวที่เคยเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ถูกเบียดเสียด ราวกับว่าอาสาสมัครผู้มีจิตสาธารณะเหล่านี้กำลังขัดขวางการจราจรอย่างนั้น ผู้กองหนุ่มพานักศึกษากลุ่มแรกไปส่งที่ชั้นสอง ซึ่งเดิมเคยเป็นห้องฟังบรรยายของรายวิชาต่างๆ แต่บัดนี้ถูกแปรสภาพเป็นห้องเสบียงอาหารครึ่งหนึ่ง และห้องเก็บกล่องปฐมพยาบาลครึ่งหนึ่ง กัญญาวีจึงได้โบกมือลาจัสมินที่หน้าห้องเสบียงนี้ ส่วนตัวเองก็เดินตามนายทหารขึ้นไปยังชั้นสาม โดยตั้งแต่ชั้นสามขึ้นไปถึงชั้นหก นั้นดูเหมือนเป็นโรงพยาบาลมากกว่าเป็นสถานศึกษา เพราะที่คณะแพทย์เปิดให้บริการนักศึกษาโรคทั่วไป ให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว และถึงแม้จะไม่ค่อยมีเคสผ่าตัดใหญ่หรือรักษาอาการที่ซับซ้อน แต่บนตึกนี้ก็มีห้องผ่าตัด ห้องทำคลอด ห้องเอ็กซเรย์ และมีอุปกรณ์การแพทย์ครบครัน พอมาถึงแผนกผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี เอลาโนก็หันซ้ายหันขวา เหมือนจะมองหาใครสักคน เพราะบัดนี้แผนก โอ พี ดี ที่เคยเงียบสงบ กลับมีทั้งคณาจารย์ นักศึกษาแพทย์ และแพทย์ทหารจากกองทัพ เดินสวนกันให้วุ่นวายไปหมด คุณหมอดาวุน ผมพาอาสาสมัครมาคอยช่วยเหลือทีมแพทย์แล้ว ฝากคุณดูแลต่อด้วยแล้วกันนะครับ อ้อ ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือปัญหาอะไรเกี่ยวกับนักศึกษาจากหอพัก รบกวนแจ้งคุณเบลิเซียที่ฝ่ายเบ็ดเตล็ดนะครับ ฉันรู้จักคุณเบดีค่ะ ฉันอยู่หอในเหมือนกันค่ะ ผู้กองอย่าห่วงไปเลย ว่าที่คุณหมอสาวพูดเร็วและรัวมาก เพราะรู้ดีว่าทั้งเขาและเธอต่างมีงานเร่งด่วน แต่ก็พยายามพูดคุยกันด้วยความใจเย็นที่สุด เพราะเกรงว่าอาสาสมัครที่ตามมาด้วยจะตื่นตกใจ เอลาโนพยักหน้ารับคำก่อนจะหันหลัง แล้วจ้ำเท้าเดินออกไปด้วยความรีบเร่ง เพราะที่ตึกอักษรศาสตร์ ซึ่งบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นตึกบัญชาการชั่วคราวของกองทัพ ยังมีงานมากมายที่รอเขาอยู่ ดาวุนกลับมามองที่กลุ่มนักศึกษาอาสาสมัคร สายตาของเธอสะดุดกับใบหน้าของกัญญาวีเล็กน้อย เพราะดูแล้วไม่เหมือนคนอัลปา และความรู้สึกก็บอกกับเธอว่า อีกฝ่ายนั้นก็คงจะสะดุดกับใบหน้าที่ไม่เหมือนคนอัลปาของเธอเช่นกัน ดาวุนละสายตาจากดวงตากลมโตที่จ้องมองเธอราวกับจับพิรุธนั้นหันไปมองนักศึกษาคนอื่น หวังว่าพวกคุณคงจะไม่กลัวเลือด ตามดิฉันมาค่ะ